สวัสดีครับนานานะครับผมนี่ครับเอา gripper มารีวิวให้กับนานาได้รับชมกันนะครับของดีราคาถูกนะครับเป็นอลูมิเนียมนะครับผมอ่านะครับก็ใช้งานง่ายครับมีหูคล้องนะครับ คาดกับสายเอวหรือว่ากระเป๋าตกปลาไม่ให้หล่นนะครับด้ามยางจับมือดีเลยนะครับผม นี่นะครับเป็นยางเหนียวๆนะครับผมกระชับมือดีมากนะครับแล้วก็มีบอก ตาชั่งด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะ <laughs> นี่ครับเอาน้ำเต็มถังเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะยกให้นานาดูนะครับแต่ยกไหวเปล่านะครับว่ามือถือมือเดียวด้วยนะครับผมอยู่ไหนวะตาชั่ง แขนสั่นแน่เลย <laughs> อ่านะครับผมของดีราคาถูกของดีราคาถูกนี่ครับ เดี๋ยวหามุมก่อนนะหามุมก่อน อ่านี้ก็ได้นะครับอุ๊บ โอ้ย นี่ครับกี่กิโลครับ อกน่าจะเกือบเจ็ดกิโลนะครับถังเนี่ยทั้งถังนะครับ นี่นะครับ เจ็ดกิโลนะครับโอ้มือผมสั่นแล้วนะครับเดี๋ยวเราแค่นี้ก่อนนะครับอ่าโอเคนะครับผมของดีราคาถูกอันละร้อยกว่าบาทนะครับผมใช้งานได้จริงนะครับอลูมิเนียมนะครับนี่นะครับ อ่านะครับ นี่ครับใครสนใจเดี๋ยวนะครับผมแนบลิงก์ไว้ให้นะครับใต้คลิปนะครับนี่เลยนะครับของดีราคาถูก เบาด้วยนะครับเบาด้วยอ่ะโอเคนะครับผมสวัสดีครับ